สวัสดีครับพี่น้อง เนี่ยนะบรรยากาศครับผม เดินทางเฮาต่อแถวครับพี่น้อง ต่อแถวคือเก่านั่นละครับผม บ่ทันได้ฮอดคิวเฮาครับผม ต่อแถวตั้งแต่ประมาณ 9 โมงนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ปาไป 11 โมงแล้วนะครับผม ยังบ่ทันได้เข้าในท่านะครับผม อันนี้คือระหว่างทางนะพี่น้อง ระหว่างทางต่อแถวเข้ารับสินค้านะครับพี่น้อง ต่อมาที่เป็นชั่วโมงแล้วพี่น้อง โอ้ย รถจั่งใดยังมาหลายแท้ เนี่ยข้างหลังก็มีนะครับพี่น้อง ข้างหลังก็มีครับผม ข้างหลังเขาเจ้าก็ต่อแถวคือกันครับพี่น้อง ต่อแถว คนเขามารับสินค้าหลายนะครับพี่น้อง นี่แหละบรรยากาศอยู่ในท่าเรือครับผม อันนี้คืออยู่ในท่าเรือแหลมฉบัง อยู่ในโซน JWD คลังอันตรายนะครับพี่น้อง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศหนึ่งสถานที่ครับผม บ่าวโน่ก็ได้เก็บบรรยากาศมาฝากครับผม ฝากพี่ฝากน้องคนที่รักในอาชีพขับรถบรรทุกครับผม รักในอาชีพขับรถบรรทุกหรือว่าอยากมาขับครับผม ท่าเรือมันก็มีหม่องยากหม่องง่ายคือกันนั่นแหละครับพี่น้อง หม่องยากหม่องง่ายครับผม หม่องง่ายก็มี หม่องยากก็มีครับผม แล้วแต่หม่องนะครับผม เฮาก็บ่เสมอไปว่ามันสิยากตลอดนะครับผม แต่ว่าท่า JWD นี่นะครับ มาเทื่อใดยากเทื่อนั้นครับพี่น้อง รถหลายนะครับพี่น้อง ยากย้อนว่ารถหลายนะครับผม คันเป็นไปท่าอื่นรถก็บ่หลายดอกครับผม รถก็บ่หลายดอก ก็แล้วแต่ท่านะครับผม นี่ละมันเป็นอาชีพเฮา เฮาก็ต้องเฮ็ด เฮาก็ต้องทำนะครับพี่น้อง เฮาก็ต้องเฮ็ด เฮาก็ต้องทำนี่ละครับ สู้ๆกันต่อไปครับผม สู้ๆกันต่อไปครับ